ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องครับ กราบสวัสดีเช้าวันที่ 14 ครับพี่น้อง 14 มกราครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮามารายงานตัวคือเก่าครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้มากับพี่อ้อครับ พู้นอยู่พู้นครับ เพิ่นลงไปสำรวจห้วยก่อน <laughs> เฮ้ย ครับ เย็นจ้อยๆ ครับพี่น้อง ครับ มาหาเบิ่งกะปู หาเบิ่งเขียด หาเบิ่งกบคือเก่าครับพี่น้อง จักสิได้หยังดอกครับ พู้น ไปหาเบิ่งพี่อ้อแล้วได้บ่ เดี๋ยวก็มาลงห้วยคือเก่าพี่น้อง เย็นเย็นครับ แต่ว่าบ่ค่อยลง แต่ว่าความเย็นนี่เว้ย สุดยอดเลย ครับผม ครับ มันก็มาฮอดเบิ่งหนึ่งหั่นครับ เห็นอยู่บ่ มีฮูอยู่บ่ ครับ แม่บ่ได้มานำครับมื้อนี้ <laughs> เขาเลยเอิ้นใหญ่แล้วมา เราค่าหญ้าอยู่ครับมื้อนี้เลยบ่ได้มา เลยมาหารอเบิ่งนำห้วยก่อน บ้านพี่อ้อแล้วก็ได้ไปได้กบครับ กบตัวบักใหญ่หนึ่ง บ่าวบ่ได้ไปครับ เมื่อยมาแต่ลำก็เลยพักครับมื้อวาน มีฮูบ่ คนเบิดบ่
ฮูอยู่ ก็มีแต่ฮูบ่ใหญ่คักปานใด
ครับ ฮูบ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้อง ครับ นี่ละ <laughs> โอ้ย ครับ ต้นไทรพี่น้อง มาเด้อ ไผสิมาขอเอาเลข <laughs> เฮ้ย ครับ
คือคนง่ายแท้ดิ
มีใจบ่
มันเป็นดินทราย
ครับ พี่อ้อกำลังกด คิดถึงแล้วบ่
ถึงเลยจ้ะพี่ ตัวบ่ใหญ่ดอก ฮูน้อยตัวนี้เอาอยู่
ครับ ปาเต อันนี้ก็บ่มีเนาะ
อิหยัง
แมงแคง
เนี่ย พอละ
ครับ พอละพี่น้อง ตัวใหญ่บ่
นี่ไง ตัวกำลังสวย
แข็งๆ เลย
ปูคือปูเห็นนี่ ก็ได้สองตัว
ครับ แมงแคงกับมันพอครับพี่น้องปีนี้ ปีกายนี่ โอ้ย ครับ ไปเอาแมงแคงอยู่นำเพียประถงครับ แมงแคงขาโป ครับ มา บ่าวก็ติดอะ เลาะอ้อมแอม ไปแถวน้ำห้วยน้ำหอง ครับ ข้าได้เขียดได้หยังไปนำ แต่มันเป็นตามีเขียดใต้เขียดเส้นเนาะ ครับ วันนี้ตะกี้ว่าสิขึ้นไปหาไอ้ดินครับ แล้วไปธุระก็เลยบ่ได้ขึ้นไปครับพี่น้องครับ ไปเอ็ดหยังแล้วเนี่ย
เห็นแล้วบ่ ขั้นขวาขึ้นเด้อ มันเลิก ขั้นขวาขึ้นมา
งามเลย
งามอยู่บ่ คือว่าขั้นขวาบ่ เดี๋ยวคือตัวงามค่ะ
ตัวแข็งๆ งามเลยพี่น้องนะ
เป็นไตขึ้นมา
ครับพุ่นละ งานเนาะ มาแล้ว ตัวงามตัวนี้
นี่ไง
โอ้ ครับ
นี่
ตัวงามๆเลย
เกาะขึ้นมาค่อยๆเกาะเอา
มันครับสิได้บ่ได้
ค่อยขึ้นมา
มีบ่บ่ล่ะโอ้ย
เห็นปะ
ไปแล้วไปแล้ว พี่น้องอุ้ยมาตัวงาม
ได้ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่
โอ้ มันใหญ่กำลังจก
ครับพี่ออกกำลังยกเอา ว้ายนี่
เอ้ยได้แล้ว
ตัวใหญ่บ่
ยืดโอ้ติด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 อ้านี่มือ
ครับ โอ้ย
โอ้ยเจ้านี่ โอ้ยมันบ่ออกอย่างนี้
ครับกระปุยตัวแข็งงามเลย
หนีบหัวเอาไว้ ตัวนี้สิบ่ตัวใหญ่แต่ว่าหัวกลมอยู่ดอกหัวน้อยก็ได้
ครับเอาเสริมไปนำครับพี่น้อง หูหน่อยหูใหญ่ก็เอาตัวหน่อยตัวใหญ่เสริมกันไปนำตัวนี้แหละสำคัญที่ใดบ่นี่ มันติดอะไร ติดห่างใหม่นำ
มีหาดใหม่อันหากใส่นี่ แต่ว่าดินมันกลง่ายเด้หำ
ง่ายอยู่ ครับจังหน่อย ช่วงอีกจังหน่อยไหนก็จักจันครับพี่น้อง จักจันเนี่ย เป็น
ที่นู่นนานที่นู่นก็ที่นู่นไข่มดแดง
ที่นู่นครับ แถวนี้ครับ ที่นู่นหลายครับพี่น้อง ห่วยนี่ตามห่วย
แม่นกล
ที่ขึ้นไปแถวคุณ
กลแน่
มากวนที่นู่นครับ ลังหูเขาเทละ3 ละ 4ก็มี
จักหน่อยนี่คือจักกะอิหยังเกาะไข่มดแดงแหน่จักหน่อย
ครับ บ้านเฮาอุ้ยครับที่นู่นนี่ครับปนแสบเด้อพี่น้อง
ทำไมมันเจอรากไม้เยอะจัง
แล้วคันที่ใดกว่านี่ห่างไหม
เดี๋ยวกำลังจับอยู่เนี่ย
ว้าครับพี่น้อง ได้แล้ว
ปุ๋มปุ๋ม
เดี๋ยวเป็นห้วยหน่อยๆครับพี่น้องห้วยพ่อใหญ่ ห้วยต่อจากที่บ่าวตัวหานะครับ หาหน่อไม้ไล่หา
ต่อกัน
ครับห้วยต่อกัน
มันเป็นห้วยบงเขาเอง
มีบ่ล่ะหู
เด้มันเอาหัวใหญ่มาดู
หูใหญ่มันถือบ่ล่ะ
คือถ้าเป็นสีร่องมึง
ผมที่ออกกำลังขุดเบิ่งครับ หูใหญ่นี่
กำลังสิทดสอบเขาก็มาป่า
แล้วคันเป็น หูตัวคือหูหยังกันล่ะหูใหญ่ๆ
ป้าจะเกาบ่ตัวนะ ยานจะหักใหม่เท่านั้นได้ยังไง
ป่าบ่ไหลหาบ่ค่อยเดียใครดิ
ไม่เดียเนาะ
เออ คือบ่
คือ
จะเป็นหูกับปูคือเป็นหูหยัง
เมื่อนั้นก็ได้ชุ่มๆได้ดีแล้วเมื่อวานได้กบเนี่ย ว่าเป็นหูเป็นแปนนะมันทางลงไปทางลงไป
ครับเมื่อวานที่ออกก็ได้กบตัวใหญ่ เห็นบ่ ป๊าดครับ ถืกเลยพี่น้อง บ่าวตัวนี้ขึ้นเป็นกว่าเล่นจนหลาครับ กว่า โอ้โห มันตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่ครับ
เออ ถืกมือเฮา ตัวแม่พร้อมพุ่นน่ะ
ครับ โอ้ย ใหญ่แฮง <laughs> ตาย ครับ คุยหน้าคุยหลังครับพี่น้อง ป๊าดเนี่ย โอ้โห เห็นแล้ว เห็นแล้ว ครับผม นี่ ครับ เขาคอยส่วนครับ คอยส่วน คอยกอ ครับ ดีอย่างครับ เพราะบ่ได้จกครับพี่น้อง แม่เบาเล่นจนน้อยครับ เอาเลย ป๊าด ตัวงามครับ ผู้เล่นจนเล็บเสียครับ จกกระปู อุ้ย ตัวงามครับ โอ้ย ได้แล้ว <laughs> พี่น้อง ครับ ละเกียรติหมู อ่ะ ไปเลย เดี๋ยว
เอามา เอามา ใส่ถุง ใส่ถุง ใส่ถุง
ราคาอยู่
บ่ บ่หัก บ่หัก ใส่ถุงมืออยู่เลยมาค่ะ ว้าย ได้เขียดโม่เสย เจ้าคู่แผ่นว่ะ
มันอยู่ข้างบน เกี่ยวบ่
ขวดได้ ได้เหอะบ่
อีก อีกตัวหนึ่ง
แม่ คือหมาแท้
ได้แล้วครับ
ขวด ขวด ขวด
ละ
ขวดกินโม่ ขวดกินโม่ เอาแม่มา มา
เดี๋ยว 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 เอาไปเลย เขี่ยมา
นี่ นี่ เห็นอยู่บ่
เขี่ยมา ไหนวะ
มันอยู่ในนี่ได้ป่ะน่ะ
เปิดมา เปิดมา
นี่ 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 นี่
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ไหนเดี๋ยว
ค่อยเปิด ค่อยเปิด
นี่นะครับ
เดี๋ยวขอทีรัดมัน ได้ปะล่ะ ได้ปะ
นี่ เหยียบเลย
เอาพี่ออกก็ได้พี่น้อง
เออ นี่ไง
ครับ จะตัวใหญ่ไปเลยละ อ่ะ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ คุยเลย
มันอยู่ในเหอะเนาะ
เออ คอยเคลียร์ เคลียร์เดี๋ยว เดี๋ยวคอยเคลียร์มา
ดัดช่วยกันเด้อ อยู่คนละข้าง เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเฝ้า สิโดดมาอีก เดี๋ยวสิเอาบ่ได้ บ่ทัน บ่ได้เอาถุงแยงมาเด้
เอ้ย บ่แยงมาใส่บ่
ใส่ถุงเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอากัน ยังบ่ถือตาเฮา
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย โดดไกลเว้ย
โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ พี่น้อง
ตัวเกือบขวบ
โอ้ย อุล่ะ จับตัวใหญ่เลย
ม่วนไป
ไป คอยขวดนี่
มันนี่ อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า ที่มันสิโดดอีก แต่ใหญ่คุบจะบ่ได้
ครับ เดี๋ยวบ่าวคนนี้ออกกันพี่น้อง ครับ ที่ว่าเห็นทีอยู่นี่
สามตัว สี่ตัวอย่างเลย เอาใหม่ออกก็ได้
ว่านี่ค่อยคว้าอยู่นี่
แล้วมันสิอยู่ได้ไงเนาะ
เออเนี่ย มองมันอยู่ก็อยู่
เอาใหม่ออกกัน มันอยู่ใน มันเขาไงนะ เขียนหน่อยก็มีเว้ย
เห็นหน่อยมีอยู่
เดี๋ยวมึง เดี๋ยวเสร็จใหญ่มึงเอาคนเดียวสิมา
ว่าจะค่อยสวกมา
นั่นแหละเดี๋ยวสิตัวไปหามึง
โอ้ยตามที่ตัวเลยกิน
สี่อยู่หม่องเดียว โอ้เขียนหน่อยมีอยู่เนาะ โอ้เขียนหน่อยมีไป เดี๋ยวสิมาไต่อยู่
โอ้โห เร็ว เอามา
ทันอยู่บ่
ทัน
วู้
ป้าดพี่น้อง ว้าย โอ้ยแต่ตัวใหญ่ละ โอ้ยครับ เขาไง
โอ้ยมันเต่าให้มันเต่าให้
อะ เฮ้ย
อุ้ยเมียเมีย
นี่ไง ไงเหมือนกันล่ะ
โอ้ยหงเลยเป็นหงเลยเนาะ
อุ้ย มาคอยตัวอีก
ค่อยๆค่อยๆอุ้ยขนาดรัดจอยกันได้นี่ยังคุบบ่ทันอยู่
นี่โอ้ เฮ้ย ไป
อุ้ยตัวไงอุ้ย
ตัวใหญ่บ่ เอาไปโซ่เลย
เอา
ครับพี่น้องโอ้อะไรปาดครับละเจ้านี่พุกนี่เขียดบางไหลครับมีตัวใหญ่ปาดฮะ
หกตัวเลยหกตัวเลยมองเดียว
หาเขียดนี่แล้ว
มันขวแห้งโผดมันถือเสียมอ่ะ
หมดแล้วถูกเสีย ไปไปไป ไป
ได้ยัง
ไหน เขียดโม่ตัวใหญ่นะพี่น้อง
ได้ยัง
ไหนอะเย็บไปทำ ดีบัดครับ โอ้ยขัวแต่แถวนี้
มวนไป ข้างหลังก็สิมีหามเดียวนั่น
มีนี่แถวนี้
กองนี่เออนี่ข้างหลังสิมึงเออ
ครับนี่แถวนี้ครับ เดี๋ยว
เจ็บขวไปหอดมองพุ่น
ที่ขัวไปเบิดเลยนะ ไปลองหารุ่นแล้วกันเลยถือผู้คนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ได้หันไปหอดหันได้บ้างหัน นี่หันไปหอดน้ำมึงนี่ได้บ้างหันนี่ เอามีเอามีเอามี
ไปได้โอ้ย ได้ปะ
จักว่า
ได้ปะ ได้ปะ
เดี๋ยวกันนะเปิดอุ้ยได้
ไอ้
อุ้ยอุ้ยหานอน
กลับไปละได้อีกแล้วพี่น้องหมอว้ากับบุญ เขียดนี่ตัวใหญ่ ถือว่าใหญ่อยู่เขียดอ่ะ
หานี่ หาที่โทษกูลงทุนขนาดตัวนี้ อุ้ยบ่ได้บ่ได้หมูเอาคักๆได้หมู เฮ้ย พออีแม่ บ่ค่อยพอเขียดเป็นหมูปานนี่
อุ้ยอยู่ดีครับตัว
7 8ตัวล่ะ
ไหวว่าที่ไปตีบสิ
นี่เป็นแปดเป็นเก้าตัวล่ะเว้ยมีแต่ตัวขาเหลืองๆเฮ้ยคุณยังคุณยังเดี๋ยวมึงได้เดี๋ยวมึงได้
ว่าได้บอกเลย ว่าเพื่อบอกอาจารย์มันแยงเลย
อันยังว่าใจบ่ นี่นะนี่นะมึงเบิ่งเด้อ
เนี่ย
เดี๋ยวสิไปหามึงเลยได้บาน
อันนี้รถมารถเดี๋ยวก็สิ
เขียนหน่อยออกไว้เบิ่งหั่น
ไปที่ขวดแถวนี้ท่า ครับเป็น มันอยู่เป็นพุกเป็นพุกครับพี่น้อง มีอะไรอีกหลายตัวอยู่นี่ บางสู้
เฮ้ยสิได้ยังไง มันก็ ทันอยู่บ่
นั่น พี่น้อง เห็นละ <laughs> คนละตัวได้ดิตัวนั้นมันใหญ่กว่านี้อะ
เอาใส่ถุงเนี่ยใส่ถุงเนี่ย
ตัวนั้นมันใหญ่ป่ะนี่ ครับพี่น้องนะ ครับเอ้ยบางหันเจ็ดเป็ดตัวครับตัวน้อยตัวใหญ่คุณนะ มาหาต่อยครับ
ทำกระปูตัวบางงามนึง
ใหญ่ครับบ่
ใหญ่ใหญ่ ตัวกลางๆกับบ่ใหญ่ทอดตัวที่ได้ตัวนี้ งาม พูดนี่ไงนี่ไง
ปลากระปูกันในตัวงานครับพี่น้อง
โอ้ยหนีบมืออย่างเดียว เปิดค่ะเปิดมันหนีบมือ
แต่ว่าที่คอยหัวหาเขียด
เอานี่กินไม่รสตัวนี้
อุ้ย
ไอ้เบ้อุ้ย เขียดบ่
ตัวใหญ่ครับพี่น้อง อะ
เขียดบ่น้อย
เอาไงเอาไง
บ้านพี่หมัน <laughs> ประกล้าจับจิตเอิญนะเอ็นว่าเอาไห้เว้ยเห็นขาเห็นตีนเพิ่นกระหูแล้วมันเป็นกบมันห่องแอกอยู่ไหม มันถือกอันอีหยังเกาะอุ้ยเอามา
เอ้ย ได้บ่
อุ้ยได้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  ว้าย
อยู่ไสวะเบิ่งกันตัวใหญ่บ่
ยืดตัวนั่งๆไม่ใหญ่คักนี่ เห็นมา เจ็ดไงเจ็ดไง
ไอ้ อาหารทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องพอดีครับ ถือคุกกันอยู่ <laughs> แม่ก็ยังมานำครับถ้า
ก็สิไปเห็นกี่ภาพแต่เบิ่งเด้อ สิเบิ่ง
ถ้าเฮ็ดธุระอยู่ก็เลยบ่ได้มา
เห็นว่ะเฮ้ยกูอย่าไปคุมเขียนง่ายนังสูได้สิว่าว่าจะ <laughs> น่ะ เสียดายเด้กูบ่ได้ไปคุมเขียนง่ายเพิ่นสิว่า เพิ่นแฮงอยากมา เพิ่นพาเพิ่นมาหอดหมองแล้วเพิ่นเอาสาวเอาสาวเอาแล้วเพิ่นน่ะ ไม่ออกกัน มวนเลยเนาะ ถ้าพอเขียดรู้มันได้จิ้วประตูหรือเปล่า
ได้นี่นะเกียรติ
มันงามงาม
ครับมาผสมปนเปกันไปครับพี่น้องทั้งเขียดทั้งกับ ปูครับพี่กบนี่ จานบ่ปานไหนดอกครับกบ บ้านบ่าวกบบ่ค่อยหลายปานไหน บ่คือแต่สมัยก่อน
สมัยก่อนหนังผ้า <laughs> น้ำมันก็ไปดมกิน
อู้อู้ได้ล่ะได้ล่ะ โอ้นี่โอ้
ได้
ว้ายพี่น้อง
ครบท่านพอดีเว้ย
ว้ายครับเห็นไร โอ้ย
อุ้ยเจ้าว่างมือเลยเฮาเห็นเขียดโดด
ว้าย
คือตัวงามแท้มึงได้ขาเหลืองหุย
ตัวใหญ่
ตัวมึงไงนึง
มันอยู่นี่ เขาบอกยังไงครับพี่น้อง ไฟขวาดำ
มันเป็นหัวนิดหน่อยมันอยู่ไงนี่แหละไงเขียดบางหันเนาะ
เพราะว่ามันทุ่มดีครับท่าน แค่ตัว
ไม่เด่นไม่เด่น
โอ้
นั่นท่านหาว่ามันคนละตัว
คนละตัวออกไง พี่น้องนะ โอ้ยเป็นตัวงามเนี่ยพี่ โอ้ย ปาด
เฮ้ย
นี่
เว้ยเป็นตัวงามเนี่ยสัพพโทปฏิทังมันออกจากหันบอกโอ้ยแต่แล้วก็จะไปใหญ่เห็นไข่นี่มันเป็นหูปูลงมา
นี่ไง เอาคนละอันกัน
ก็ละอัน
ปาดครับ
คือบ่ฮะ
ไปไปไปคนละ
ยี่ฟังยี่ฟังยี่ฟังแอบแอบแอบ โดนนะ
โอ้ยอยากได้อยู่ดีไปแทน ที่ว่าอยู่ดีครับพี่น้อง
พ่อกระเดดเป็นหลายตัวเลยดิ
ว้าย ตาย ไปขวาไป
เอาปูกันเด้อ เอาปูกันมันสิชม แม่นบ่ ถึงอ่ะ
กระปูเป็นไงบ่
ปูก็ได้ ห่วยไปใส่ละพี่
หูหนึ่ง
พ่อปูบ่
หูปูแล้วคุณ
พ่อใหญ่บ่
ใหญ่อยู่โอ้ โอ้ น้องพี่น้องครับ อะไรล่ะก็จะขึ้น
ใหญ่อยู่
โอ้ยตัวใหญ่หนึ่ง
ใส่
คือ
ใส่ใส่
โอ้ยมันเป็นหูปู มองคนอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยใช่ไหมสิมองไงเห็นว่าไม่มองกบบ่
ล่ะ พี่น้อง
จับเบิ่งแม่ข้างในกบผู้จัก
ป้า หมอมีครับอ่ะ ป้าล่ะ
นี่ก็มองไงแท้
งามพอตัวเนี่ย
ป้าดติโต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 
ตัวใหญ่
อุ้ยขาเสือเหลืองๆนี่ใช่ไหมใหญ่แหม
เออ งามครับ หวยไล่ตัวเติบเลย
เสียงห้องเนี่ย เฮ้ยคุณน่ะคุณน่ะหามเถอะหาม หามมันถุงคุณ
พี่น้องเลย
เฮ้ยมีแต่ตัวงาม
ครับที่ประมาณอยู่ในไล่ตัว กระปูกับว่าหาไปเลยนะฮะเขียด
กลัวเขียดระบาดมันมวนมันเห็นตัวก้นอยู่
โอ้ย มัน กระปูก็เอาน้ำนี่ครับ เขียดก็เอา บกแค่เสียครับพี่น้อง
ว้าว
อุ้ยแม่นบ่
ว้ายเขียดแล้วได้อยู่บนบุ๊
ไอ้บ่ ไอ้
ได้
ครับม่วนกรุบเลยพี่น้อง
หุ่นมันต้องไปไงไปไหน
ครับบ่ใหญ่ก็เห็นเรื่อยๆครับ
ใส่ดีหน่อยก็
ครับถือว่าได้ละโอ้ยเขียน <laughs> เดี๋ยว กันละ มาเอากับสิได้กลับแล้วครับ พี่อ้อสิดี
ไปธุระ
ไปธุระไปหาขวยหางัวครับเพราะว่าอายแล้วทีนี้ไป <laughs> ครับแล้วโอ้ยครับ คุณละ โอ้ยโอ้ยพี่น้องนะครับเขียนไกลไล่เติมมันติดโดดนี้ครับ ครับเวลากระปูครับ
ใส่แยง
กระปูกันอะไรครับ ครับ มึงไหนล่ะใส่เพราะไม่อยากไม่กินครับพี่น้อง
กระปูก็ได้ตัวใหญ่อยู่เนี่ย
ครับ ถือว่าอยากจะกินอยู่พี่น้อง เขียดกับวุ้ย <laughs> ครับขนาดหาบดนมาได้ครับท่านบอกว่าใหญ่แล้วสิไปธุระเดี๋ยวโอ้ยครับว่าสิหาต้นเติบอยู่บ่าวบอยหมูก็เลยสิกลับไปทำกันซะก่อนข้ากระปูก็ได้เพราะได้อยากจะกิน ครับ บ่าวขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพอยแม่ครับเอ่ยไอ้ไส้ยิ่งสุขูทุกคนครับบ่ว่าที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับที่ยังให้กำลังแรงเอิกแรงใจครับบ่าวโตครับอีสานบ้านเฮาครับพ่อยน้องครับคอยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเด้อครับช่วงนี้ก็หาวิถีชีวิตบ้านๆครับหาอยากหากินหาขัวหอยแน่ หากบหาเขียดหากระปูครับสู่พี่น้องเบิ่ง ครับนี่ล่ะบ้านเฮาครับความเป็นอยู่ ก็ ให้พ่อน้องเบิ่งครับผู้อยู่ทำงานที่อยู่ครับอยู่ในกรุงเทพในเมืองในหยังครับที่บ่มีโอกาสที่ได้มาสัมผัสครับ ความเป็นธรรมชาติตามวิถีชีวิตบ้านๆครับผู้หนึ่งหาเงินอยู่พูนครับไข่มันเงินมันคำผู้หาอยากหากินไข่มันคือกันครับครับ บ่าวขอขอบบุญขอบคุณนะครับให้อีพ่อแม่ของเฮาครับมีแต่ความสุขครับทำรวยเงินทองครับพี่น้องครับ ครับตลอดปีและกันตลอดไปครับบ่ว่าแต่ปีนี้ดอกปีต่อต่อไปก็ให้รวยเบิดสุขุสุขครับขอบคุณหลายๆครับครับ